สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่ก็มาในบรรยากาศแบบ เปลี่ยนดูบ้างนะคะ ก็วันนี้แป้งจะมาทำ Pick a Deck ในหัวข้อของหัวข้อนี้ไม่ได้ทำนานมากแล้วนะคะ เป็นหัวข้อสถานการณ์ ความรักมีไพ่ทั้งเลือกให้เลือกทั้งหมดสี่กองด้วยกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีกองไหนกันบ้างค่ะ มา deck ที่หนึ่งนะคะ deck นี้จ้ะ มาดูกัน deck ที่หนึ่งค่ะ สถานการณ์ความรักของคุณ มาดูว่าสถานการณ์ปัจจุบันความรักของคุณเป็นอย่างไรนะคะ มากันนอกสถานที่นิดนึง เดี๋ยวกลัวเบื่อนะคะ เผื่อทำอะไรแปลกๆกันมากันบ้าง จะได้ผ่อนคลาย อ่ะ มาดูไพ่ของคุณค่ะ ว่าสถานการณ์ความรักของพวกคุณ นะคะณปัจจุบันนี้คุณเจออะไรใน deck ที่หนึ่ง Chariot ใบแรกเลย Page of Swords สถานการณ์ปัจจุบันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ อือฮึ นี่ สามใบเนาะ คุณเจอใครคนหนึ่งค่ะ ภาวะเป็นรักซ้อนได้เลยบอกตรงๆว่าเป็นรักซ้อนได้แล้วคนคนนี้พยายามที่จะกลับมาหาคุณ คุณเองพยายามที่จะหนีนะ ไม่ใช่ว่าคุณเองไม่พยายามที่จะหนีจากความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องตรงนี้ นะคะ แต่ว่าคนคนนี้ชอบให้คุณทำคุณประสาทเสีย มีภาวะอารมณ์อะไรต่างๆ ที่ทำให้ตัวคุณเองนั้น แบบเขาชอบมาตามคุณแบบ hardcore ต้องใช้คำนี้ มาตามแบบ hardcore คืออะไรคะหมอ คือไม่ได้ตามมาดีๆ ไม่ได้ตามดีๆอ่ะ สมมติคุณจะไป เขาตามคุณแบบ ใช่ดิ มีคนอื่นใช่ไหม มีชู้หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ แล้วก็ทำให้คุณต้องใจอ่อนกลับไปหาเขาทุกครั้ง แต่ความสัมพันธ์นี้มันมีความสัมพันธ์ซ่อนเร้นที่แอบแฝงอยู่ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ หรือว่าตัวคุณเองที่เป็นคุณมีคู่อยู่แล้ว คุณไปเจอความสัมพันธ์ที่เขาใครคนนั้นไปมีคนอื่น แต่ว่าพอคุณเองรู้สึกว่าคุณจะถอยไม่เอาแล้ว เหนื่อยแล้ว ไม่อยากอยู่ตรงนี้ เขาจะเอาทั้งสองฝ่าย เอาทั้งคุณและเอาทั้งทางฝั่งนั้น นะคะ ทีนี้ขอดูเพิ่มอีกว่าคุณเจออะไรกันมาอีกบ้างค่ะ Temperance อีก Justice โอเค อันนี้ในกรณีของของ ในบางท่านบางคนก่อนเนาะ ใครที่คุณอย่างที่แป้งบอกกรณีที่สอง คุณเป็น คู่เป็นแฟนกันนะคะ เหมือนคุณกำลังจะมีกรณีอยากเริ่มจะหย่าร้างปะ มีเกณฑ์หย่าร้างนะคะ มีเรื่องของกฎหมายอะไรต่างๆ มาเกี่ยวข้องด้วยกับเรื่องความสัมพันธ์ตรงนี้ คุณพยายามจะไปนะคะ ตอนนี้ใครบางคนพยายามที่จะฟ้องหย่าอยู่หรือเปล่า อันนี้ของกรณีแรกก่อนเนาะ อืม กับความสัมพันธ์ตรงนี้ที่คุณเจอ แต่มันยังไม่สำเร็จ นะคะ เพราะเขาอย่างที่บอกเขาจะเอาทั้งสองฝ่าย เอาทั้งคุณและทั้งนั้น นะคะ ส่วนความสัมพันธ์นี้นะคะ อีกกรณีถ้าคุณเป็นคนซ้อนเขาในรักสามเศร้านะ คุณ กำลังเจอเหตุการณ์ที่ว่าผู้หญิงหรือภรรยาน้อยทางฝั่งนั้น หรือว่าผู้ชายของทางฝั่งนั้นนะคะ อ่าเขาเขาจะดำเนินคดีอะไรบางอย่างตามกฎหมายอยู่ ถ้าเขาจับได้ว่าสามีเขาไปมีชู้ หรือภรรยาเขาไปมีชู้นะคะ อันนี้หมอต้องเรียนตามตรง ก็ต้องระวังนะคะ อ่า ส่วนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนคนนี้บอกเลยว่าทำอะไรช้ามาก ไม่เคยรับปากอะไรในสิ่งที่คุณทำได้ เขาจะทำก็ต่อเมื่อสิ่งที่เขาทำมันเป็นผลประโยชน์แก่ตัวเขาด้วย มันดีต่อตัวเขาด้วย และดีต่อ ดีต่อตัวเขาด้วย นะคะ อืม เป็นหลัก อือหือ เห็นว่าคุณเดินออกมาหลายครั้งแล้วด้วย พยายามเดินออกมาหลายครั้งหลายครานะคะ หลายครั้งหลายคราที่เดินออกมา ในหลายๆรอบนะคะ อืม แต่ก็ออกมาไม่สำเร็จสักที ดูแล้วคุณเจอ คุณอาจจะเจอคนเจ้าอารมณ์อยู่ตอนนี้กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ นะ อืม มาดูว่าเขาคิดยังไงค่ะ เขาคิดยังไงกับเด็กที่หนึ่งนี้ เห็นไหม ตัวเขาเองไม่คิดอยากจะไปจริงหรอกค่ะ เขายังอยู่ในภาวะที่ยังสับสน เลือกไม่ถูก เลือกไม่ได้ เพราะอะไร ที่ผ่านมาตัวคุณเองก็มีเครดิตดีมาตลอดในการ หรือพูดได้ง่ายว่าคุณมีสิ่งที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลเขามา มีความรักที่ดีๆให้ นะคะ อืม สิ่งที่เขาคิดกับคุณตอนนี้เขากำลังจะพยายามกลับมาเจรจาอะไรบางอย่าง เพื่อให้คุณอยู่ในสถานการณ์นี้ก่อน นะคะ เขาจะเคลียร์ทุกอย่าง บางคนถ้าคุณมีบุตรร่วมกัน เขาเอ็นเอียง เขาเริ่มรู้สึกว่าเขาเอ็นเอียงไปในทางที่แบบ อยากจะทำอะไรเพื่อลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าคุณไม่มีบุตรบุตรร่วมกัน เขาเขามองว่าตอนนี้เขาจะพยายาม ทำอะไรบางอย่างเพื่อตอบแทนคุณบ้าง อืม ดูแล้วคนคนนี้เริ่มเห็นธาตุแท้ของอีกฝั่ง นะคะ อันนี้ถ้าในกรณีถ้าคุณ เป็นครอบครัวกันอยู่แล้วแฟนคุณนอกใจนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นในกรณีของรักสามเศร้าคุณไปเป็นมือที่สามเขา คนคนนี้จะกลับมาตอบแทนคุณบ้าง เขาจะเริ่มทำอะไรบางอย่าง แต่เขาไม่ทิ้งทางนั้นนะ แต่เขาจะทำอะไรบางอย่างเพื่อคุณหรือว่าจะลองพูดอะไรบางอย่างเพื่อคุณให้คุณสบายใจ นะคะ เขาจะยอมทำข้อตกลงอะไรบางอย่างเพื่อคุณที่คุณอยากจะที่คุณเคยขอร้องเอาไว้บ้างในบางเรื่อง อืม แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นดีกว่าค่ะ ของเด็กที่หนึ่ง คุณจะยังอยู่ เขาจะยังอยู่ในสถานการณ์นี้ แต่ความสัมพันธ์ที่เขามีให้กับคุณยังไม่มีอะไรบอกได้ชัดเจนว่าเขาจะจริงจังกับคุณได้ในระดับไหน รับปากได้ในทุกเรื่องที่เขาจะทำให้กับคุณนะคะ ในกรณีของคนที่จะมีเกณฑ์เรื่องการฟ้องยงฟ้องหย่ากันเกิดขึ้นเนี่ยไพ่บอกว่าเด็กเนี้ย เขาจะไม่เขาจะไม่เขาจะประนีประนอมคุณนะไม่อยากให้คุณฟ้องหย่าแต่เขาจะชดใช้เงินให้กับคุณเอาเงินมาชดใช้ให้กับคุณหรือว่าดูแลคุณในเรื่องการเงินพูดง่ายๆดูแลคุณสุขสบายนะคะแต่ทางอีกฝั่งหนึ่งถามว่าอีกฝั่งหนึ่งยังจะอยู่ไหมในความสัมพันธ์นี้อยู่ค่ะ เพราะว่า บุคคลที่สามที่เข้ามาในความสัมพันธ์เนี้ย เขาไม่ยอมไปไหนเขายังอยู่และเขารักคนของคุณด้วยนะคะอือฮึ อืม ถ้าในเรื่องคนที่คุณเป็นเข้าไปเข้าไปเป็นมือที่สามนะ ไพ่บอกว่า คุณรักเขาจริงๆฮะ เขาไม่ทิ้งทางนั้นแล้วเขาก็ยังมาหาคุณอยู่ นะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ร่วมงานร่วมธุรกิจอะไรกันบางอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วมันจะเป็นสายใยที่ทำให้พวกคุณยังจะต้องไปกันต่อ เรียกได้ว่าคู่กรรมคู่เวรก็ได้นะ ขอบทสรุปเรื่องนี้ หนึ่งใบ <laughs> จริงๆอยากอ่านอะไรแบบดีๆไม่ได้กูด อ่ะดูดูต่อ บทสรุปของเรื่องนี้ ชัดเจนว่าความสัมพันธ์ตรงนี้ค่ะ บทสรุปของมันจุดจบของเรื่องราวตรงนี้ ทุกอย่างจะถูกแก้ไขด้วยความยุติธรรม ทุกอย่างจะถูกแก้ไขด้วย ด้วยสิ่งที่ดีเอาง่ายๆว่ามันไม่มีเกณฑ์ที่จะสมหวังเลยทุกฝ่าย แต่มันจะมีสิ่งที่ถูกต้องให้กับทุกฝ่าย นะคะความสัมพันธ์นี้เหนื่อยมาก เหนื่อยมากค่ะและสุดท้ายไพ่บอกว่าคุณจะได้เห็นธาตุแท้ของคนคนนั้นเอง คุณจะได้เห็นธาตุแท้ของคนคนนั้นเองแล้วไพ่บอกว่าสุดท้ายตัวคุณเองจะเดินออกมาได้แต่คุณจะไม่ได้เสียอะไรมากมายเท่าไหร่แล้วหลังจากที่คุณเดินออกมา ก่อนหน้านี้จะเสีย ความรู้สึก เสียใจเสียกายอะไรไป นะคะอือฮึ แต่ก็ต้องปล่อยไป อือฮึแต่สุดท้ายไพ่บอกว่าความสัมพันธ์นี้คุณจะเดินออกมาได้ เพราะว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณได้กลับมารักตัวเองแบบที่ไม่ต้องมีใครบอกเลยว่าให้เดินออกมา เขาจะทำอะไรบางอย่างให้คุณเห็นแบบความเห็นแก่ตัวของเขาที่อย่างที่สุดอย่างที่คุณจะได้เห็น นะคะ โอเค ดราม่าเนาะ ประมาณนี้นะคะ เด็กที่หนึ่ง สวัสดีค่ะ มากันที่เด็กที่สองนะคะ มา สถานการณ์ความรักของคุณค่ะ ในเด็กที่สองนี้เป็นอย่างไรจ๊ะ อาจจะเสียงเบาก็ขออภัยด้วยนะคะ หมอพยายามตะเบงเสียงสุดๆแล้วนะ อ่ะ จะพยายามปรับตัดเวลาตัดต่อพยายามปรับให้สุดอยู่แล้วนะคะ โอเค เด็กที่สองค่ะ สถานการณ์ความรักของว่าคุณเป็นอย่างไรค่ะ อาจจะมีเสียงรอบข้างบ้าง วันนี้มานอกสถานที่นะจ๊ะ อ่ะ Page of Swords มาอีกแล้ว Seven of Cups ค่ะ คุณเป็นตัวเลือก คุณเป็นช้อย คนคนนี้ไม่มีความชัดเจนอะไรให้กับคุณเลย แม้แต่เรื่องเดียวนะคะ แน่นอนอยู่แล้วนะ อืม คุณไปควบคุมเขาไม่ได้ด้วย เขาเป็นคนควบคุมความสัมพันธ์ตรงนี้อยู่นะคะ แต่ลักษณะก็คือเหมือนลิ้นกับฟัน คือคุณทันเขา และเขาก็ทันคุณนะคะ ในเด็กนี้ คุณคือคนที่ทันกันละกัน คุณเป็นคนที่รู้เขารู้เรา ต้องใช้คำนี้สำหรับกองนี้ อือฮึคุณรู้ตัวเองว่าคุณเป็นช้อย แล้วตัวคุณเองก็เปิดโอกาสให้กับคนอื่นด้วย อ่า แต่คนคนนี้ก็มาหึงคุณเวลาที่คุณไปเปิดโอกาสให้กับใคร มากักคุณเอาไว้นะคะ อืม สี่เหรียญ ความสัมพันธ์ของกองนี้ คุณรักตัวเอง เยี่ยม เขาก็รักตัวเอง อยู่บนพื้นฐานของการรักตัวเองเป็นที่ตั้ง คุณมีทางเลือก เขาก็มีทางเลือก แต่พวกคุณกำลังเล่นเกมความรักกันอยู่นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ตรงนี้ Page of Wands บางคนคบกับคนที่อายุน้อยกว่า คุณต้องตามเขามากๆ คุณตามภาวะของวุฒิภาวะของความคิดของเขาไม่ทันนะคะ ในบางเรื่องบางอย่าง อืม หรือบางคน อ่า คุณอาจจะเป็นเด็กแล้วคบกับคนที่อายุมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเอาง่ายๆว่าคลิปนี้ห่างกันในช่วงวัยเยอะอยู่ อ่า นะคะ มีความสัมพันธ์อะไรเพิ่มเติมอีกไหม Nine of Cups มันมีเรื่องหนึ่งที่ทำให้คุณผูกกันไว้ได้นานจนถึงปัจจุบันนี้ ถึงแม้ว่าคุณกำลังเล่นเกมความรักกันอยู่ ก็คือเรื่องเซ็กใช่ไหมอืม มันมีเรื่องเซ็กที่เมื่อคุณได้ทัชแล้วก็สัมผัสกันทีไร ก็ลืมทุกอย่างไปแล้วก็ อืม อ่ะ นะคะ มัน มันมีสิ่งหนึ่งที่แบบ เขาก็ถูกใจคุณเรื่องนี้ คุณก็ถูกใจเขาเรื่องนี้ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ยังแบบ ถึงแม้ว่าจะรักๆเลิกๆหายๆไปไปมาๆ สิ่งนี้มันสิ่งที่เชื่อมโยงให้คุณกับเขากลับมาหากันทุกครั้งนะคะ เขาคิดยังไงกับกองที่สองนี้ ใครคิด เขาคิดยังไงกับเด็กที่สองนี้ค่ะ Seven of Wands แล้วก็ Temperance เขาจะไม่ให้คุณเข้ามายุ่งในพื้นที่ส่วนตัวของเขาเด็ดขาด ถามว่าทำไมเขาถึงเป็นอย่างนี้ เขาปกปิดความลับเอาไว้เพื่ออะไร เขายังอยากมีคุณอยู่ในชีวิต ไพ่บอกแบบนี้ แล้วก็ Page of Pentacles เขารู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันพร้อมที่จะหลุดมือได้ตลอดเวลา แต่เขามั่นใจว่าตัวเขาเป็น The Temperance เขาสามารถจัดการนะคะ จัดการแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงทุกอย่างทุกความสัมพันธ์นี้ได้ด้วยตัวเขาเอง คนนี้มีความมั่นใจในตัวเองไม่เบาเลย คนนี้มีความมั่นใจในตัวเองไม่เบาเลยค่ะ แล้วเขาคิดอะไรกับคุณอีก Hangman คุณมีจุดแข็ง เขามองว่าตัวคุณมีจุดแข็งอะไรบางอย่าง ซึ่งบางครั้งเขาดูคุณไม่ออก Hangman เขาดูคุณไม่ออก คุณแกร่ง คุณแกร่งมาก บางทีบางครั้งเขา มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาท้าทายและรู้สึกว่ามันเป็นชะ มันเป็นสิ่งที่ challenge ทำให้อยากให้มีคุณอย่างนี้ตลอดไป ทำให้อยาก ทำให้อยากให้เขาอยากมีคุณอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ต้องใช้คำนี้นะคะ ทีนี้มาดูแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นดีกว่าค่ะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นของ deck ที่สองนี้ค่ะ Seven of Pentacles Eight of Swords พวกคุณไม่ได้เลิกลากันแน่ ยังอยู่กันแบบนี้ต่อไปนะคะ ยังอยู่กันแบบนี้ต่อไป แต่ไพ่บอกว่ามันจะมีช่วงเวลาเหตุบังเอิญ เหตุบังเอิญใดเหตุบังเอิญหนึ่ง ทำให้คุณกับเขามีเรื่องของครอบครัวหรือญาติพี่น้องของเขาเข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของพวกคุณ หรือคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่เขาพาคุณไปเจอญาติพี่น้องเขาโดยบังเอิญ ด้วยเหตุบังเอิญอะไรบางอย่างนะคะ อือฮึ หรือเขาเองได้เจอญาติพี่น้องคุณนั่นแหละ หรือว่าเพื่อนฝูง แล้วความสัมพันธ์นี้ที่จะไปต่อได้อีกก็คือเพื่อนฝูงของคุณและญาติพี่น้องของคุณมีอิทธิพลต่อการที่ทำให้ที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อกันได้ อืม ถ้าใครว่าคบทางไกลหมอจะได้ยังไง มันมีปัจจัยเรื่องของ มันมีปัจจัยเรื่องของงานด้วยนะคะ ปัจจัยเรื่องของการทำงาน ปัจจัยเรื่องของสภาพแวดล้อมต่างๆ ที่พวกคุณจะต้องมีโปรเจกต์อะไรร่วมกันด้วย ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ต้องไปต่อกันอีก ทีนี้ขอดูบทสรุปหน่อยละกัน บทสรุปของคนที่เลือกกองนี้ค่ะ Two of Wands สองไม้เท้า สมหวังไหมอะ มีเกณฑ์สมหวังนะคะ ในเด็กนี้ มีเกณฑ์สมหวัง แป้งไม่ค่อยได้รับอิทธิพลจากรักซ้อนเท่าไหร่ ก็คือว่ากองเนี้ยจะเป็นลักษณะที่ว่าเขามีช้อยเยอะ เรามีช้อยเยอะใช่ แต่เหมือนคุณยังเป็นคนโสดไม่ได้มีการแต่งงานนะคะ ในกองนี้นะคะ ถ้าเกิดกองนี้คนไม่ไม่ใช่ของคุณ คุณก็ต้องเลือกกองใหม่แหละ แต่กองนี้อิทธิพลของพลังงานของคนที่แบบว่ารักสนุกมาเจอกันเนี่ย ใช่เลย แต่ไพ่บอกว่าสุดท้ายพวกคุณมีโอกาสที่จะได้คบกัน แบบจริงๆจังๆ แต่อาจจะต้องใช้เวลานานหน่อย เพราะพวกคุณต่างคนต่างจะต้องห่างกันไปก่อนไกลๆ แล้วกลับมาหากันใหม่ เหมือนมีซีซั่นหนึ่ง ซีซั่นสอง และซีซั่นสาม มันจะจบสุดท้ายนะคะ พวกคุณมีสายใยของกรรมของบุญของกรรมที่ต้องเรียนรู้กันนะคะ โดยการที่คุณไปเรียนรู้จากคนอื่น ไปคบคนอื่นมาแล้วไม่โอเค สุดท้ายก็ต้องกลับมาหาเขา เขาเองก็เหมือนกันไปเรียนรู้กับคนอื่น แล้วก็ไม่โอเค สุดท้ายต้องกลับมาหาคุณอยู่ดีนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับ deck ที่สองค่ะ deck สามนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณของ deck สามเป็นอย่างไรไปดูกันจ้ะ The Sun Three of Pentacles โอ้ ความสัมพันธ์ดีมาก กองนี้ Chariot กองนี้เป็นความสัมพันธ์รักซ้อนค่ะ ตอนนี้พวกคุณห่างกันไปแล้ว และตั้งใจตั้งมั่นแน่วแน่ที่จะทำความดี พวกคุณมีโอกาสได้กลับมาที่จะคุยกัน และตกลงกันที่จะทำความดี เปลี่ยนจาก เปลี่ยนจากความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง กลายเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกัน เนี่ย ไพ่ The Sun ออกมาเลย ไม่ต้องเปิดเพิ่มแล้วมั้งเนี่ยว่าจุดจบของความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไง พวกคุณมีเรื่องของงานของกิจการงานเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรต่างๆที่ต้องทำร่วมกัน แต่บอกได้คำเดียวว่า พวกคุณเป็นเหมือนเส้นขนาน เส้นขนานของกันและกัน อยู่คู่กันไม่ได้ แต่อยู่เป็นเส้นเป็นเส้นขนานได้ และจะช่วยส่งเสริมกันในเรื่องของการงาน เรื่องเงินเรื่องทองอย่างดีนะคะ เป็นคนมีใจเหมือนกัน เขามีใจให้คุณ คุณมีใจให้เขาไพ่ว่าสถานการณ์นี้ที่พวกคุณเจอคุณกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างที่จะทำในสิ่งที่ดีและถูกต้องใช่ไหม ดูว่าเขาคิดยังไงกับคุณค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูแนวโน้ม ว้าว นี่ไงล่ะ Wheel of Fortune อันนี้อีกนิดนึงนะ ใครที่เลือกเด็กเนี้ย ถ้าไม่ใช่รักซ้อนแล้วเข้ามาดูบอกเลยว่าคุณมีเกณฑ์ที่เจอคู่ของคุณละ แล้วจะศึกษากันไปอย่างดี จะได้คุยกันไป เข้าใจกันไป แล้วคนคนนี้คืออะไร หนึ่งถ้วยจ้ะ เขารักคุณและรู้สึกดีกับคุณจริงๆ เอาเป็นว่าไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนเข้ามาดูรักซ้อนไม่ซ้อน แต่เอาเป็นว่าเขาเขาดีกับคุณจริงๆ และความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นไปในทางที่ถูกต้องทำนองคองธรรมค่ะ สุดท้ายจะตกลงกันได้ อือฮึ Wheel of Fortune มาบอกว่าความสัมพันธ์มันถึงเวลาแล้วที่จะต้องปรับเปลี่ยนทุกอย่างให้มันดีขึ้น ดีเป็นในทิศทางที่ก็ดีกับคุณและดีกับเขานะคะ ถ้าคนมีคู่ที่ที่เป็นคู่กันมามาดูในคลิปนี้จะบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณกำลังจะดีขึ้น เขาจะเริ่มเห็นในความดีของคุณ เขาจะเริ่มรักคุณแบบมีความรักให้กับคุณมากขึ้นจริงๆนะคะ ดวงชะตาเริ่มเปลี่ยนเขาจะหลงเสน่ห์ในตัวคุณนะคะ มากขึ้น แต่ถ้าเป็นรักซ้อน อันนี้หมอต้องแยกบอกให้ละเอียด ถ้าเป็นรักซ้อน ความสัมพันธ์ตรงนี้เป็นรักซ้อนที่เขารักคุณ คุณก็รักเขา แต่ว่าพวกคุณจะตกลงกันทำในสิ่งที่ถูกต้อง คือยังมีกันและกันอยู่ในชีวิต แต่ว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งเกินกว่าทางชู้สาวแล้วนะคะ อืม เป็นความสัมพันธ์ที่พิเศษและแปลก แต่อยู่ด้วยกันได้ ขอแนวโน้มที่จะเกิดขึ้น Queen of Swords แน่นอนอยู่แล้วไม่มีอะไรสมหวัง สิ่งที่มันเกิดขึ้นในปักนี้นะคะ เก้าถ้วย อืม ใช่ ความสัมพันธ์นี้เอารักซ้อนก่อนเนาะ ใครที่เข้ามาดูนะคะ คุณและเขาจะมีโอกาสเข้าไปช่วยเหลือกัน แล้วก็มีโอกาสได้เข้าไปแก้ไขในชีวิตของกันและกัน ถ้าเป็นซ้อนสี่ เขาจะแก้ เขาจะไปช่วยแก้ไขในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับ ระหว่างคุณกับคนของคุณนะคะ แล้วมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณนั้นได้เห็นอกเห็นใจกันมากขึ้น แต่อย่างที่บอกมันจะอยู่ในพื้นที่ของคำว่าศีลธรรมอยู่นะ ยังไม่มีอะไรผิดศีลธรรม เป็นแค่เส้นขนานเท่านั้นนะคะ อืม อ่ะ ทีนี้มาดูเรื่องของคนมีคู่ที่ความสัมพันธ์ของพวกคุณที่จะเริ่มดีขึ้น ไพ่บอกว่าสิ่งที่เขารับปากอะไรคุณเขาจะเริ่มทำมากขึ้นกว่าเดิมนะ เขาจะเริ่มทำให้นะคะ แต่คุณ แต่คู่ของคุณน่าจะเป็นคนมีวิบากกรรมเรื่องความรัก มีแนวโน้มว่าจะมีคนเข้ามาหาเขาตลอด เป็นปัญหาจุกจิกกวนใจทำให้คุณต้องปวดหัว เหนื่อย เบื่อนะคะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แต่ไพ่ก็บอกว่าสุดท้ายคนคนนี้เขาก็จะพยายามอยู่ข้างๆคุณ แล้วก็แก้ไขปัญหาความสัมพันธ์ตรงนี้ไปให้ได้ อันนี้ในกรณีบางคนบางท่าน ถ้าแฟนของคุณมีปัญหาในเรื่องของความของเหตุผลบางประการที่ทำให้เขาต้องเลิกกับคุณแยกกับคุณไป คนคนนี้จะกลับมานะ กลับมาแล้วทำให้ทุกอย่างดีขึ้น แต่ว่าอาจจะยังไม่มีอะไรชัดเจน อันนี้อีกกรณีหนึ่งนะ พอดีมีอะไรเข้ามา อืม แต่ก็เอาเป็นว่า มาดูบทสรุปดีกว่า หนึ่งใบเลยค่ะ ขอบทสรุปให้กับกองนี้เด็กสามว้าว อืม โอเค โอเคนะ บทสรุปของคนที่ เด็กที่สามนี้ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนมีที่เป็นคู่กันก่อนนะ มีเกณฑ์ที่คนของคุณจะเดินทางไกล พวกคุณจะห่างไกลกัน แต่เขายังอยู่ใน แต่เขาก็ยังจะ คุยกับคุณอยู่ ยังคบกับคุณอยู่นะคะ อืม คือเอาง่ายๆว่าวิบากกรรมเรื่องความรักต่างๆ ที่พวกคุณจะเผชิญกันอ่ะ สุดท้ายมันจะจบสิ้น วิบากกรรมที่ไม่ดีต่างๆ มันจะหมดและจบไปนะคะ และสุดท้ายการเริ่มเข้าสู่พันธะแบบจริงจัง วางรากฐานอนาคตด้วยกันจะเกิดขึ้น สำหรับคนที่มีคู่อะนะ ที่แบบมาถูกทางแล้ว แต่ในส่วนความสัมพันธ์รักซ้อนที่เข้ามาดูในนี้ บทสรุปของความสัมพันธ์นี้คือ พวกคุณเป็นแค่เส้นขนานจริงๆ จะอยู่คอยช่วยเหลือเป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกัน นะคะ ตัวคุณไม่ตัวคุณก็ตัวเขาทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ มีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปไกล แล้วพวกคุณจะได้ห่างกันในช่วงหนึ่ง นะคะ แต่มันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้เขาได้ตามไปอยู่ใกล้ชิดคุณในช่วงเวลาหนึ่ง คุณจะมีโมเมนต์ที่ดีๆต่อกัน แต่สุดท้ายกลับมาก็เป็นเส้นขนานเหมือนเดิม นะคะ โอเค อ๋อเหนื่อยจังเลย อยากอ่านอะไรดีๆ อ่ะโอเคประมาณนี้นะทุกคน รักนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้กับ deck ที่สามนะคะ deck สี่แล้วค่ะ มาดูกัน ขอดูสถานะของความสัมพันธ์ของคุณค่ะ ใน deck ที่สี่นี้ อืม สองเหรียญ พวกคุณทะเลาะกันบ่อย มีเรื่องราวระหองระแหงกันตลอดนะคะ แต่ว่ามีเรื่องของสัญญาณของความเป็นคู่ของพวกคุณยังอยู่ มีอะไรที่ดึงฉุดรั้งพวกคุณกลับเข้ามาหากันได้อยู่เสมอๆ สามถ้วย ห้าดาบ มีปัญหาของเรื่องเพื่อนเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่า เพื่อนสังคม ทำให้พวกคุณทะเลาะกันบ่อยๆ เพื่อนหรือสังคมทำให้พวกคุณทะเลาะกันบ่อยๆ หรือแม้กระทั่งการไปส่องการไปดูโซเชียลต่างๆ ก็ทำให้พวกคุณทะเลาะกันบ่อยๆ นะคะ อืม แต่ไพ่บอกว่าสุดท้ายพวกคุณมีความรักให้ต่อกัน เขาเองก็เช่นเดียวกันนะ อืม พวกคุณผ่านเรื่องราวเลวร้ายอะไรต่างๆ มาด้วยกันเยอะ เรื่องทุกข์เรื่องสุขทั้งคุณและเขา ร่วมกันแก้ปัญหามาตลอด ตอนนี้อยู่ในช่วงเวลาของดวงชะตาที่ระหองระแหงกันนะคะ แต่ว่าไม่เลิกลาหรอกนะ เดี๋ยวก็จะมีอะไรโคจรทำให้กลับมาได้คบได้คุยกันอีก Six of Pentacles เห็นไหม การถ้อยทีถ้อยอาศัยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ พวกคุณมีให้กันมาตลอด อืม แต่เรื่องของสังคม สังคมอะค่ะ ต่างๆ หรือว่าการไปส่อง การไปมองโซเชียลมีเดีย เป็นปัญหากับความสัมพันธ์ในความรักของคุณครั้งนี้เยอะมากเหมือนกันนะคะ ที่ทำให้พวกคุณจะต้องทะเลาะกัน อืม แต่ทุกครั้งที่ทะเลาะกันนะ อุปสรรคที่เกิดขึ้น พวกคุณทะเลาะกันทีไร มันเป็นสิ่งที่ทำให้พวกคุณต่างเข้าใจกัน แล้วก็รักกันมากขึ้นนะ อืม มีคนชอบเข้ามาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์นี้อยู่เนาะ มีอยู่ มีอยู่ค่ะ มี มีเข้ามาอยู่ เป็นเหมือนบททดสอบให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณ มันเป็นเหมือนบททด บททดสอบกับความสัมพันธ์ของพวกคุณทั้งสองคน ทีนี้มาดูกันต่อนะคะ ว่าเขาคนนั้นคิดยังไงกับเด็กที่สี่นี้ ถ้าใครถามหาถึงแฟนเก่า เขาอยากจะกลับมา แล้วเดี๋ยวเขาจะกลับมา เอาอย่างนี้ก่อนเลย ตอนนี้เขากำลังตีกับความรู้สึกของตัวเองอยู่ ยังมีอีโก้กับความรู้สึกของตัวเองอยู่ เขาทำอะไรบางอย่างไปใช่ไหม เขาทำอะไรบางอย่างลงไปค่ะ เหมือนเขาไปมีเรื่องมีราวกับเพื่อนฝูงคุณหรือเปล่า นะคะ แล้วทำให้เกิดเรื่องนี้เกิดขึ้น ก็เลยทำให้พวกคุณทั้งสองคนต้องห่างกันไป ระหองระแหงกันไป อันนี้ในบางท่านบางคนนะคะ อันนี้หนึ่งถึงในบางท่านบางคน แต่ว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณระหองระแหงกันแต่ไม่เลิกลากันหรอก ยังไงเดี๋ยวเขาก็จะกลับมา อันนี้อีกกรณีหนึ่งเข้ามานะ ก็คือว่า คุณอาจจะเป็นคนมีคู่อยู่แล้ว แล้วไอ้คนคนนี้เข้ามาทำอะไรบางอย่าง เหมือนมาเปิดโปงความสัมพันธ์ของคุณกับเขา แล้วทำให้คุณต้องทะเลาะกัน แต่คุณก็รู้สึกชอบคนนี้รักคนนี้อยู่ มันมีภาวะรักซ้อนเหมือนกันไง อืม แล้วเขาคิดยังไงกับคุณอีก หกถ้วย เห็นไหมล่ะ คิดถึง อยากกลับมาหา แล้วก็จะกลับมา ถึงห่างกันไป ห่างกันไปแล้ว เลิกกันไปแล้ว จะกลับมา นะคะ ดูแนวโน้มเลยดีกว่า เห็นไพ่สิบดาบอย่างนี้ ขอดูแนวโน้มของความสัมพันธ์ที่เกิด ที่จะเกิดขึ้นหน่อย ห้าไม้ สี่ดาบ The World พวกคุณจะกลับมาเคลียร์กันในสิ่งที่พวกคุณข้องใจ พวกคุณจะกลับมาเคลียร์กันในสิ่งที่พวกคุณข้องใจ ที่พวกคุณติดขัดอะไรกันอยู่นะคะ จะกลับมาเคลียร์กันได้ มีซ้อนสี่ด้วยอ่ะ ก็คือ ตอนนี้มันเป็นปัญหาของภาวะของรักสี่รักสี่คนด้วยอ่ะ ก็คือคุณคุณมีของคุณเขามีของเขาอยู่แล้ว แล้วความแตกเกิดเป็นปัญหากัน แต่ไพ่บอกว่าวิบากกรรมนี้ยังไม่หมด จะกลับมาหากันอีกนะคะ จะกลับมาคุยกันอีก จะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกนะคะ ส่วนถ้าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่บอกว่าระหองระแหงกันเขาหายไป จะมีแต่ว่าจะมีเด็กหรือมีหรือมีมีคนอีกคนนึงอ่ะจะเข้ามาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์ของพวกคุณ ยังจะยังไม่ได้สมหวังกัน มีมีเกณฑ์ที่จะเป็นคนเก่าของเขา หรือเป็นคนเก่าของคุณทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ อืม แต่ถ้าความสัมพันธ์นี้เป็นคู่รัก คนเข้าหาแฟนคุณเยอะมากนะคะ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันนะ แต่คนเข้าหาเขาเยอะมาก คุณต้องนิ่งๆเข้าไว้อะ นิ่งๆเข้าไว้ อืม แล้วคุณก็เลี่ยงไม่ได้ด้วยกับการที่จะมีคนเข้าหาเขา เพราะคนส่วนใหญ่ที่เข้าหาเขาเป็นคนที่มีเครดิตที่ดี หรือว่ามีอะไรบางอย่างที่คอยช่วยเหลือคนคนนี้อยู่ คุณเลยต้องทำ คุณก็เลยต้องตกอยู่ในสภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก อืม บทสรุปหน่อยของกองนี้ค่ะ สองไม้เท้า ในใจเขายังไงคุณก็คือคนที่ดีที่สุดอยู่ เขาจะทำทุกทางเพื่อรักษาคุณเอาไว้ในชีวิตค่ะ เท่านั้นเลยบทสรุปของเรื่องนี้ แต่อย่างที่บอกค่ะ ทุกๆคลิป ทุกๆเด็ก มันยังไม่ใช่ทุกอย่างของทั้งชีวิต อาจจะเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งใน หนึ่งถึงห้า ปีเท่านั้นนะคะ โอเคนะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ใครสนใจดวงส่วนตัวก็รายละเอียดนะจ๊ะ อยู่ใน description box นะจ๊ะ มาบรรยากาศใหม่ๆ ก็เป็นไงวะ โอเคนะทุกคน ก็ขอให้ได้รับชมบรรยากาศกับการคำพยากรณ์อย่างสนุกสนานไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ